โรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี เป็นโรงเรียนสถานศึกษาขนาดกลาง จัดการศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด คน คณะครูและบุคลากรจำนวน แปดสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ สาม ดาว และได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง นโยบายด้านการจัดการศึกษา โดยยึดหลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง No Child Left Behind ในแต่ละวันโรงเรียนของเราพบปัญหาขยะที่มีจำนวนมากมาย เรียกได้ว่าขยะล้นโรงเรียนก็ว่าได้ ขยะต่างๆพวกนี้มาจากไหน ก็มาจากการที่เรากิน ที่เราใช้ ที่เราทำกิจกรรมต่างๆ ของคณะครู นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งขวดน้ำ นอกจากนี้ขยะก็ยังมาจากเศษอาหารจากโรงอาหารที่มาจากการบริโภคของครู บุคลากร และก็นักเรียนมากกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน ขยะจากถังขยะบนอาคารเรียนอีกประมาณ หกสิบ ถังในแต่ละวัน และในแต่ละวันก็ยังมีใบไม้ร่วงหล่นบริเวณรอบโรงเรียนอีกเป็นจำนวนมาก ทำให้นักการภารโรง นักเรียน และบุคลากรต่างๆ ต้องทำงานหนัก ส่งผลให้บุคลากรที่มีอายุมากก็เกิดความเหนื่อยล้าจากการทำงานตลอดทั้งวัน แม้นักเรียนทุกห้องจะช่วยกันทำความสะอาด ขยะก็ไม่เคยหมดไปจากโรงเรียนของเรา เมื่อถึงเวลาเจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาเก็บขยะในโรงเรียน ซึ่งปริมาณขยะในแต่ละวันนั้นก็ไม่เคยลดลงเลย ถึงแม้ว่าโรงเรียนของเราจะดูสะอาดสวยงามก็ตาม
จากปัญหาขยะล้นคนก็เหนื่อย พวกเราเลยมาร่วมกันคิดทบทวนว่าปัญหาทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรบ้าง เราพบว่าเด็กไม่นำวิธีการจัดการขยะที่ถูกต้องไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพวกเขายังเข้าใจว่าขยะก็คือขยะมันไม่มีคุณค่า พอเจอถังขยะพวกเขาก็ทิ้งลงไปเลย เราเคยรณรงค์ให้ผู้ประกอบการร้านค้าใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้แทนถุงพลาสติก แต่ผู้ประกอบการยังคงต้องแบกรับภาระต้นทุนนี้มาก
หลังจากที่เราได้ค้นเจอปัญหาเราจึงมองกลับมาที่หลัก สาม อาร์ ว่าเราทุก คนจะต้องทำให้ครบวงจรให้ได้ ในแนวคิดชาวโพธินิมิตร่วมมือลดใช้รวมใจใช้ซ้ำพร้อมนำกลับมาใช้ใหม่ ชาวโพธินิมิตร่วมมือลดใช้ หนึ่ง Reduce ลดใช้ เพื่อการลดการสร้างขยะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การใช้ภาชนะใส่อาหารของโรงเรียนแทนการใช้กล่องโฟม การใช้แก้วสแตนเลสแทนแก้วพลาสติก ลดการใช้กระดาษด้วยการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ชาวโพธินิมิตรวมใจใช้ซ้ำ สอง Reuse ใช้ซ้ำ คือการนำกลับมาใช้ซ้ำ เช่น การนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ การนำกระดาษรายงานที่เขียนแล้วหนึ่งหน้ามาใช้ในหน้าที่เหลือ หรือทำเป็นกระดาษโน้ต การจัดให้มีกล่องสำหรับใส่กระดาษ reuse การเติมหมึกปากกาแทนการซื้อด้ามใหม่ การซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆของโรงเรียนที่ชำรุดแทนการทิ้งให้เป็นขยะ การนำขยะอินทรีย์กลับมาใช้ทำปุ๋ยหมัก การรับบริจาคชุดนักเรียนที่คับใส่ไม่ได้แล้วจากนักเรียนเพื่อสร้างนิสัยการแบ่งปันในกิจกรรมชุดปันสุข ชาวโพธินิมิตพร้อมนำกลับมาใช้ใหม่ สาม Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ เช่น นำขวดน้ำมาสร้างเป็นชิ้นงานเพื่อเพิ่มมูลค่า นอกจากนี้ยังมีการประกวดชุดรีไซเคิลจากขยะหรือเศษวัสดุในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน นำโต๊ะไม้ที่ใช้งานไม่ได้มาดัดแปลงทำอ่างล้างมือในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า การทำชิ้นงานต่างๆจากวัสดุเหลือใช้ที่ได้จากการบูรณาการในแต่ละวิชา การนำขวดน้ำมาสร้างเป็นถังขยะ
จากผลการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมตามแนวคิดชาวพอนอร่วมมือลดใช้ร่วมใจใช้ซ้ำพร้อมนำกลับมาใช้ใหม่ส่งผลทำให้โรงเรียนของพวกเราพร้อมที่จะเป็นฐานการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนครับ ความภาคภูมิใจของพวกเราชาวโพธินิมิตวิทยาคมทุกคนก็คือการที่นักเรียนใช้หลัก สาม อาร์ เอส ในการกำจัดขยะอย่างต่อเนื่องและเต็มรูปแบบส่งผลให้พฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียนเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากครับ
ก็สนุกครับ สนุกกับการเรียนรู้ตามหลักการการจัดการขยะที่ถูกต้องว่าชิ้นงานนี้จะใช้วัสดุอะไรในการทำ
ก็จะมีการแยกขยะตามสีของถังก่อนทิ้งลงไปค่ะ โดยเราจะคิดก่อนว่าขยะที่อยู่ในมือเรานั้นเป็นขยะเปียกหรือขยะแห้ง เพราะว่าขยะแต่ละประเภทมีวิธีการจัดการที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ว่าจะตกงานไหมเพราะขยะในโรงเรียนเริ่มลดน้อยลง แต่ก็ยังดีที่มีงานในบ้านพอเพียงให้ทำซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆ
ครับผมผมเชื่อนะครับว่าของที่พังไปแล้วนะครับ เราก็สามารถซ่อมแซมให้กลับมาใช้ใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับ ที่มันพังไปแล้วก็สามารถที่จะมาทำให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับ